อ้าวเข้าสู่เดือนมิถุนายนสัญญาณแรงกระเพื่อมเกี่ยวกับเรื่องของการล้มกระดานเลือกตั้งสวก็มีมาแต่ผมบอกตรงนี้ว่าไม่ล้มไม่เลื่อนนะฮะล่าสุดออกมาแล้วนะกกต.วันนี้เขาประชุมกันนะครับเขาไม่เลื่อนนะฮะ เขาวางไทม์ไลน์ไว้อย่างไรเขาจะไปตามนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นจะมีการสอยหรือเปล่าหลังจากนั้นจะมีการออกมาประกาศหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันจะเป็นโมฆะนะ มันจะต้องมีคนออกมาชดใช้นะเหมือนกับการเลือกตั้งหลายครั้งที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่าเดี๋ยวเราว่ากันพาไปดูสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากที่เข้าสู่เดือนมิถุนายนครับ2มิถุนายนผมไล่ไปโดยยึดเอาวันที่ก็แล้วกันนะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วมันก็จะแสดงให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง2มิถุนายนคุณสมชายแสวงการสว โพสต์ Facebook แฉโพยกวนสว149คนผ่านเข้าไปรอในรอบประเทศแล้ว หมายความว่ารอบอำเภอรอบจังหวัดนี่คือไม่สนละ100 กว่าคนนี่คือไปนอนรอละสบายแล้วนอนรอที่ Impact ละ เขาจะเลือกกันที่ Impact นะคุณนะฮะรอบสุดท้ายนู่นน่ะ26มิถุนายนน่ะ เลือกสวระดับประเทศจะเลือกกันที่ Impact บอกว่ามี149คนไปนอนรอแล้วอ่ะ ไม่ต้องผ่าน อำเภอจังหวัดไม่ต้องแคร์ยังไงก็ผ่านโอ้โหไม่ขนาดนั้น คราวนี้3มิถุนายนเลขากกต.ส่งไลน์ภายในให้เจ้าหน้าที่กกต.ตั้งรับแรงเสียดทานจากพฤติการการแสดงออกของกลุ่มบุคคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ3รูปแบบดังต่อไปนี้ เป็นการเตือนกันภายในว่าเอาละพวกเรากกต.ได้เวลาในการมาฟิวชั่นกันแล้ว ในการมารวมพลังกันแล้ว มันจะมีคนที่มาในรูปแบบที่หนึ่งคือ เรียกร้องให้เลื่อนการเลือกสวออกไป2คือล้มการเลือกสว3เลือกแต่กดดันให้ผลเนี่ยมันออกมาตามเป้าหมายที่ไม่บริสุทธิ์คือตามการหัวของตัวเองมันจะมีกลุ่มคน3พวกนี้ขอให้กกต.และเจ้าหน้าที่ปกครองทั่วประเทศที่ทำหน้าที่ในแต่ละหน่วยจงระวังให้ดี ถัดมา5มิถุนายนครับ อาจารย์วันชัยสอนสิริแห่งวัดไก่เตี้ย ได้ปูดว่ามีขบวนการ3ล้มโค่นรัฐบาลเศรษฐายุบพรรคก้าวไกลล้มการเลือกสวระบุว่านี่คือแผนลับวิชามารปฏิบัติการรวมการเฉพาะกิจของคน3กลุ่มนั่นคือ กลุ่มอกหักทางการเมืองกลุ่มเกลียดทักษิณนิยมเผด็จการจับมือกันคือหลังๆต้องบอกว่าอาจารย์วันชัยนั้นจะดูออก มีความคิดที่แตกต่างจากเพื่อนสวนะฮะอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ เพราะอาจารย์วันชัยนั้นบอกว่าหมดแล้วก็คือหมดกันนะฮะตั้งแต่10พฤษภามาเนี่ยพวกเราควรกลับบ้านได้แล้วไม่ควรจะมายุ่งแค่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็พออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอย่าไปแทรกแซงกับกระบวนการได้มาซึ่งสวตอนนี้นี่คือความคิดสววันชัย คราวนี้เราข้ามไป 5 มิถุนายนแต่ไปที่อีกที่หนึ่งก็คือที่ศาลรัฐธรรมนูญ วันนั้นสำคัญครับวันนั้นศาลรัฐธรรมนูญนั้นรับคำร้องของผู้สมัครสวที่ให้ยื่นวินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนั้นมาตราดังต่อไปนี้ 36 40 41 42 ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ให้สำนักงานกกต.ทำความเห็นชี้แจงต่อศาลใน 5 วันนับตั้งแต่ที่ได้รับหนังสือ <coughs> เอาล่ะคราวนี้ ผมขอใช้เวลาตรงนี้ในการชี้แจงคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะ 40 41 42 เนี่ย ที่เขายื่นเนี่ยว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเพราะอะไร ในการเลือกระดับจังหวัด ขออภัยในการเลือกทั้ง3ระดับคืออำเภอจังหวัดและประเทศ ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่า ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่า แต่ละคนมี2คะแนน ให้เลือกตัวเองก็ได้ อีก1คะแนนเลือกคนอื่น แต่ห้ามเลือกใครคนใดคนหนึ่งมากกว่า2คะแนน คนที่เขาไปยื่นเขายื่นว่าอย่างนี้ เฮ้ย แล้วถ้าคนคนนั้นที่เข้าไปอ่ะไม่เลือกตัวเองเลยล่ะ แต่ไปเลือกคนอื่น <coughs> คือใช้คะแนน2คะแนนนั้นน่ะเลือกคนอื่น นี่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะ คุณพอเข้าใจไหมเวลาคุณไปสมัครเป็นสวคุณมี2คะแนนธรรมชาติของมนุษย์เวลาเข้าไปสมัครแข่งขันอะไรก็ตามถ้ามี2คะแนนอย่างน้อยมันต้องเลือกตัวเอง นี่คือธรรมชาติมนุษย์ฮะ ดังนั้นคนที่เข้าไปยื่นเนี่ยเขายื่นบอกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ มันทำให้เกิดการซื้อเสียงกันขึ้น เกิดการหัวกันขึ้นจ่ายเดี๋ยวออกตังค์ให้ 2,500 2,500 คุณมีอยู่2คะแนนใช่ไหมคุณอย่าเลือกตัวเองเลยนะคุณเอา2คะแนนนั้นน่ะ1คะแนนเลือกให้ในกออีก1คะแนนเลือกให้ในขอแต่ไม่ให้เลือกตัวเอง นี่คือจุดที่เขาร้องกันว่ามันผิดและมันขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาแล้วนะครับ รับไว้พิจารณานะดังนั้นวันนี้ล่าสุด7มิถุนายน กกต.ประชุม ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้แล้วอะยังไงดีอะกกต.ก็กลัวสิ เพราะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับไว้แล้วแล้วศาลรัฐธรรมนูญรับไว้แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่มีคำสั่งใดๆนอกจากนี้คือรับไว้พิจารณา และยังไม่ปรากฏเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายตามที่ผู้ร้องร้องมาคือมันยังไม่เกิดไง มันเป็นการสันนิษฐานว่ามันจะเกิด ก็เลยไม่สั่งให้หยุดการกระทำหรือเลื่อนการกระทำออกไปก่อนคือไม่บอกกกต.บอกว่าหยุดก่อนกกต.
วันที่ 9 เดี๋ยวมันอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้น ดังนั้นขอให้ท่านหยุดไว้ก่อนศาลรัฐธรรมนูญก็ปล่อยเบลอด้วย ศาลท่านไม่ยื่นฮะไม่ใช่ศาลท่านไม่บอก ศาลท่านบอกว่าจัดเลือกตั้งต่อไปได้เลยกกต.วันนี้ประชุมกันแล้วเอาสิมาดูกัน ที่สุดแล้วหลังจากการประชุม7อรหันต์กกต. 7อรหันต์กกต.ก็คือ คณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นแหละ คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ออกมาแถลงผลมติกกต.ไม่เลื่อนการเลือกสวฮะโอ้โหเอาล่ะคราวนี้สนุกละ เหตุที่ยังเดินหน้าเลือกสวตามไทม์ไลน์เดิมมีด้วยกัน4เหตุผลคือข้อ 1ยังไม่ปรากฏว่าจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงยากต่อการแก้ไขเยียวยาในภายหลัง ข้อ 2ยังไม่ใช่เหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ข้อ 3ก่อนที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการได้มาซึ่งสวจะบังคับใช้เป็นกฎหมายนั้นได้ผ่านการตรวจสอบจากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ข้อ 4 กกต.ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายที่ออกโดยชอบด้วยวิธีการของรัฐสภานี่คือ4ข้อดังนั้นวันมะรืนนี้เราไม่ใช่เราวันมะรืนนี้ประเทศเราจะมีการเลือกตั้งเลือกตั้งก็ไม่ได้อีกโอ้ย ดังนั้นวันอาทิตย์นี้ประเทศเราจะมีการเลือกสวในระดับอำเภออย่างแน่นอน ฟังคุณแสวงบุญมีครับ
ทำกับ ผู้สมัครหรือประชาชน ผมคิดว่าเราทำร่วมกันนะครับ คือเราอยากได้สว200 คนตามเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่สิ่งที่ผมว่าที่กกต.ทำคนเดียวก็คือ การรักษากระบวนการ การเลือกให้มัน ได้เป้าหมายอย่างที่เราอยากจะได้ ระหว่างทาง ถ้ากระบวนการไม่ เขาเรียกว่าไม่เรียบร้อย เป้าหมายไม่ต้องพูด มันกระทบแน่ เราจะ เลือกตั้งวันที่ 9 ต่อไป เราจะเลือกนะครับ ไม่ใช่เลือกตั้ง เราจะเลือกวัน ที่ 9 ต่อไป
ไอ้นะคุณแสวงยังพูดผิดเลยงั้นอย่าว่าผมนะว่าผมพูดผิดนะคำว่าเลือกตั้งอะ <laughs> คือมันไม่ใช่เลือกตั้งคุณนะคือถ้าเลือกตั้งหมายความว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องได้ออกไปเลือกอันนี้คือไม่ใช่ อันนี้คืออย่างน้อยต้องอายุ40เกินขึ้นไปอะถึงจะได้ไปเลือกแล้วก็ต้องสมัครเป็นสวด้วยเอาล่ะ คราวนี้ เราก็กลับไปถามคุณสมชายกันต่อเพราะว่าคุณสมชายใครก็ตาม ตาม Facebook ก็ลองไปตามคุณสมชายดูนะใน Facebook คุณสมชายจะมีอะไรประหลาดๆเยอะมากเกี่ยวกับการเลือกสวในครั้งนี้อ่านดูแล้วก็ตลกมากอะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆก็ประเทศเราก็คงจะงงเหมือนกันนะว่าจะได้ใครมาเป็นสวนะฮะสวสมชาย บอกว่าอย่างนี้ ปัญหาหลักๆในการเลือกสวมีแบบนี้ฮะ3 เรื่อง 1. เลือกไขว้ ผู้สมัครสวกลุ่มหนึ่งไม่รู้จักกับผู้สมัครสวต่างกลุ่มดีพอแล้วก็ไม่อนุญาตให้ทำความรู้จักกันก่อนหน้านั้นด้วยนะ แล้วเรามันจะไปเลือกใครยังไงอ่ะมันไม่รู้จักกันประมาณนั้นน่ะนะฮะ 2. ไม่มีการคัดกรองคุณสมบัติผู้สมัครสว ทำให้คนไปสมัครผิดกลุ่มอาชีพ ระเบียบ 3 ระเบียบกกต.เปิดช่องให้มีการขนคนมาสมัครเพื่อล็อกโหวตขออภัยนะผมขอเล่าตัวอย่าง หนึ่งก็แล้วกันอ่ะ มีบางคนมาสมัคร <coughs> ผู้ชายนะฮะ แต่ช่องเพศ เขียนว่าผู้หญิง แปลกไหม อาชีพ <coughs> ทำนาในวงเล็บ ไม่ได้ประกอบอาชีพ งงไปหมด การศึกษาจบป.4 จากโรงเรียนนั้นโน้นนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะฮะแต่ว่าเรากำลังจะ เลือกคนมาเป็นสว ประสบการณ์ในการทำงานก็คือการทำนาไปตามฤดูกาลบรรทัดเดียวจบเฮ้ย นี่คือการเลือกสวสมาชิกวุฒิสภานะคุณคือมันเต็มไปด้วยความผิดเพี้ยนมากๆแล้วจับมือกันมาเลือกเยอะที่สุดเหมือนถ่ายรูปมาจากร้านเดียวกันเป๊ะๆเลย นะฮะ แล้วก็นำมาซึ่งข้อสรุป เนี่ยลักษณะมาแบบนี้เลยคุณ แล้วมีแบบนี้คือเยอะแบบเยอะมากคุณลองไปดูใกล้ๆจอคุณจะรู้ว่ามัน อะไรอ่ะ เนี่ยไม่ได้ทำงานอันนี้ คุณผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ประกอบอาชีพนะฮะคือว่างงาน จบกศน.อะไรสักอย่างหนึ่งคือการศึกษานอกโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งประวัติการทำงานเคยทำอะไรมาประมาณนั้นน่ะบรรทัดหนึ่งสองบรรทัด เนี่ย เป็นแม่บ้าน เนี่ยนี่กลุ่มอาชีพคือกลุ่มอะไร ที่แปลกอีกอย่างคุณผู้ชมครับ <coughs> กลุ่มอาชีพกลุ่มที่20แปลกมาก คุณผู้ชมรู้จักไหมกลุ่มอาชีพนี้ กลุ่มอาชีพกลุ่มที่20นั่นคือ กลุ่มอื่นๆ โอ้โห กว้างยิ่งกว่าจักรวาลนี้อีก คือกลุ่มอาชีพอื่นๆแล้วในประกาศหรือระเบียบของกกต.น่ะไม่ได้กำหนดคุณสมบัติไว้อย่างชัดเจนว่าอื่นๆที่ว่านั้นคืออะไร คราวนี้ใครก็ตามที่ไปสมัครแล้ว กลุ่มไหนดีวะกลุ่มไหนก็ลงไม่ได้1ก็ไม่ได้2ก็ไม่ได้ กลุ่มอื่นๆกันแล้วกัน ก็เลยมีแต่คนไปสมัครกลุ่มอื่นๆกันก็มีเยอะ เนี่ยฮะ ความแปลกประหลาดเกิดขึ้นเยอะมากใครอยากดูเข้าไปดูได้ครับใน Facebook ของคุณสมชายแสวงการผมเข้าไปดูมานั่งดูแล้วโอ้เป็นแบบนี้ตายเลย นี่คือความผิดปกติชัดๆลองฟังคุณสมชายแสวงการอธิบายดูครับ
แต่ถ้ากกต.เลื่อนอันนี้เป็นทางออกเพราะ ดูคำแถลงศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าในการขอคุ้มครองไว้ก่อนนะศาลยังไม่เห็นเหตุ โอ้เป็นคำที่ต้องถือว่าสุดยอด เหตุจะเกิดขึ้นวันที่9พอวันที่9พับความผิดสำเร็จ เห็นไหมศาลบอกแล้วนะศาลเตือนแล้วนะและคุณไปแก้ไขซะก่อนเถอะ พูดตรงๆเนาะถ้าคุณไม่แก้ไขคุณก็ทำชี้แจงภายใน5วัน ก็กกต.เลือกเอายืนได้เลย ยืนเลือกไปเลยผมก็ไม่ว่าอะไร ไม่ชี้นำกกต.เลยยืนเลือกไปเลย แล้วก็ไปเผชิญเอาข้างหน้า ไปตายเอาดาบหน้าหลังวันที่9ซึ่งผมเชื่อว่าตายแน่ เพราะจากหลักฐานแค่ผมมีนะ ผู้ร้องเนี่ยส่งมาที่เราเนี่ย แล้วผู้ร้องไม่มีเหรอ แต่ถ้า
เนี่ยคุณสมชายพูดนะคืออันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนว่า เราควรจะมาช่วยกันล้มการเลือกสวเถอะนะแต่เราสนับสนุนว่าเฮ้ยการเลือกสวเนี่ยมันไม่ใช่กลิ่นตุตุแล้วอันนี้มันกลิ่นมันลอยมาเป็นกลิ่นเน่าเลยอ่ะ มันปรากฏหลักฐานขึ้นจริงแล้วเป็นหลักฐานที่ไม่ต้องไปให้พนักงานที่มีอำนาจตามกฎหมายเขาค้นเลยอ่ะคนเขาเจอเขาส่งมาให้เองเลยฮะ แล้วดังนั้นน่ะสิ่งที่มันจะปรากฏขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นอย่างที่คุณสมชายบอกก็คือมันตั้งแต่วันที่10ก็คือวันอาทิตย์ก็คือวันเลือกสวกันใช่ไหมครับ วันจันทร์ปั๊บเดี๋ยวคุณดูสิข่าววันจันทร์น่ะ วันจันทร์นี้เดี๋ยวผมจะได้มาอ่านข่าวให้ชัดเนี่ย มีแน่นอนปัญหาของการเลือกสวระดับอำเภอ หลักฐานมันจะผุดขึ้นมาเต็มเลยโดยเฉพาะระดับอำเภอน่ะมันคือระดับที่มันไปแตะคนหลายคนมากที่สุดมันต้องกรอง จากเท่าไหร่ล่ะ 40,000 กว่าคนน่ะ สุดท้ายมันต้องเหลือประมาณสักหลักพันคนถ้าผมจำไม่ผิดก็ ผมจำไม่ได้นะว่าระดับอำเภอหรือว่าระดับจังหวัดที่ต้องให้เหลือ 3,000 คนน่ะแล้วก็เข้าไประดับสุดท้ายระดับประเทศเดี๋ยวเรารอดูกันครับคุณผู้ชมครับคือไม่อยากจะให้มันเกิดปัญหาแต่ว่าตอนนี้ไม่ทันละนะไม่ทันละเพราะว่าอีก2วันมันจะถึงวันเลือกระดับอำเภอจะให้มาหยุดตอนนี้ก็ไม่ทันจะให้มาแก้กฎตอนนี้ก็แก้ไม่ทัน ไม่มีทางแก้ทัน ยังไงดีล่ะ แล้วก็สวหลายท่านนะอย่างเช่นสววันชัยท่านก็บอกว่าที่ออกมาค้านนี่ไม่ได้หมายความว่าอยากอยู่ต่อนะ คืออยู่ต่อก็ได้เงินดงเงินเดือนแต่ว่าคูณเงินเดือนคือสวแต่ละคนเงินเดือน 100,000 บาทอย่างเงี้ยสำหรับสว250 คนที่เป็นอยู่นะมันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเขาต้องอยู่กันเพื่ออยากเป็นนะ บางคนนะครับแต่บางคนอาจจะโอเคสำคัญแต่ว่าสว ผมยกตัวอย่างอาจารย์วันชัยบอกว่าก็ไม่ได้อยากอยู่ต่อเลยนะ สุดแล้วก็คืออยากจบแล้วก็อยากกลับบ้านแต่สวบางท่านก็คิดในอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ไม่ผิดนะฮะบอกว่าอยากอยู่เพื่อส่งต่อให้จบ เพราะกระบวนการ มันผิด และมันเสี่ยงต่อการกระทำความผิดและสวชุดใหม่ที่ได้มา200คนจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ในการทำหน้าที่แทนเรา